มาดูทริคไลน์ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Chat Line Keep Line Lab Line Melody Line Keep หลายคนใช่ไหมคะที่ชอบส่งงานผ่านทาง Line พวกไฟล์เอกสารต่างๆนานาเนี่ยมันก็อาจจะหมดอายุได้ทำให้คุณไม่สามารถเปิดมันได้อีก แต่ถ้าคุณกด Keep ไว้มันก็จะสามารถใช้งานได้ในระยะยาวค่ะ วิธีการง่ายๆ ให้คุณกดแช่ที่ไฟล์นั้นนะ แล้วก็เลือกคำว่า Keep แค่นี้แหละค่ะ ไฟล์นั้นก็จะไปอยู่ใน Line Keep เป็นที่เรียบร้อย คุณจะเอาไฟล์นี้มาใช้เมื่อไหร่หรือส่งต่อเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 Line Chat ค่ะ บางทีเนี่ยเราแชทคุยกับเพื่อนเยอะแยะมากมาย ส่งรูปไปส่งวิดีโอไปส่งลิงก์ไป จะมานั่งไล่หาก็หาไม่เจอใช่ไหมคะ ให้เข้าไปที่ขีด 3 ขีดมุมขวาด้านบนนะคะ กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่า Photo and Video คุณก็จะสามารถดูรูปภาพที่คุณส่งคุยกับเพื่อนเนี่ยได้เลย หรือจะเลือกคำว่าลิงก์ไฟล์ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ รวมถึงถ้าใครแชทคุยกับเพื่อนเยอะๆ แล้วอยากหาข้อความเก่าๆใช่ไหมคะ คุณสามารถกดเครื่องหมายแว่นขยายด้านบนมุมขวาเหมือนกันนะ แล้วพิมพ์ข้อความหรือ keyword ที่คุณจำได้เข้าไป ข้อความเก่าๆก็จะขึ้นมาให้คุณค้นหาได้ง่ายๆเลยค่ะ ข้อที่ 3 Line Lab 2 ฟีเจอร์ที่แจนชอบก็คือ Chat Folder อันเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่แบบมีแชทเยอะแยะมากมายใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าแชทมาจากไหนจากเพื่อนจากกลุ่มหรือจาก Official Account ถ้าคุณเปิดฟีเจอร์นี้มันจะ manage ให้คุณหมดเลย จัดการเลยว่าแบ่งหมวดหมู่ว่าอันนี้ของเพื่อนของกลุ่มแล้วก็ของ Official Account คุณก็จะสามารถดูได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนอันที่ 2 คือการเปิดลิงก์ด้วย default browser ของคุณ ก็เหมือนกับว่าถ้าคุณตั้งไว้ว่าการเปิดเบราว์เซอร์ของคุณต้องเปิดด้วย Safari ดังนั้นทุกครั้งที่มีคนส่งไลน์หาคุณใช่ไหมแล้วเป็นเว็บไซต์ คุณก็จะกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งออกไปที่ Safari ทันทีค่ะ ข้อที่ 4 Line Melody เพราะว่าตอนนี้ Line เปิดให้คุณสามารถสร้างเสียงรอสายเป็นเสียงตัวเองได้เลยค่ะ วิธีการทำง่ายสุดๆเลยค่ะ กดเข้าไปที่ Home เลือกคำว่า Melody Shop จากนั้นเลือก Melody by Me ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกที่สร้างเสียง Melody ของคุณเองได้เลย พอเรากดเข้ามาใช่ไหมคะก็กด allow ให้เข้าถึงไมโครโฟน แล้วก็กดสร้างเสียง เมื่อคุณกดสร้างเสียงใช่ไหมคะ คุณก็สามารถบรรเลงเพลงไปได้ค่ะ จะร้องเพลงจะพูดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสามารถทำได้เต็มที่ เมื่อชอบแล้วคุณก็กดบันทึกแล้วก็ดาวน์โหลดมาเป็นเมโลดี้ของคุณ จะส่งไปให้เพื่อนหรือจะเก็บเองก็ได้ 30 บาทต่อ 1 ครั้งนะคะ แล้วการทำ Melody by Me เนี่ยสามารถทำได้สูงสุดแค่ 3 เสียงเท่านั้น ถ้าคุณต้องการทำเพิ่ม คุณจะต้องลบเสียงเก่าก่อน แล้วค่อยใส่เสียงใหม่เข้าไปค่ะ